รายได้ที่ไปเทียบใส่กับข้าว โอ้ย มันไกลกันคนละโลกเลย <laughs> คันแม่น บอกง่ายๆ เนาะ คันเป็นผมว่าบ่เฮ็ดนามาก่อนติ ผมสิบอกว่าเซาเฮ็ดนาซะ แต่ว่านี่มันเฮ็ดมาแต่มื้อเกิดเนาะ บ่บอก <laughs> เอาบัดนี้มาเบิ่งปลาครับ บัดนี้เบิ่งปลาแล้วที่ให้ท่านกำนันเพิ่นหว่านให้ เพราะว่าผมแฮงบ่หลาย ผมย้านบ่ถึงสา <laughs> นี่แหละครับ ปลาก็ได้ เอาอันกะละมังมาปลดปลานะยาย เฮาสิปลดแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> จั่งใดครับพี่น้อง โอ้ ปลาดุกใหญ่ <laughs> ปลาดุกใหญ่มันลักมาแต่ไสเนาะ เดี๋ยวเนาะ โอ้ เพราะว่าผมต้องการความสุข บ่ต้องการเงิน ไม่ได้
เงินมันซื้อความสุขบ่ได้แม่นบ่พ่อ
บ่ ความสุข มีความสุขที่ดีที่สุดในประเทศไทยแหละ
เฮาสบายใจ
แม่น กินก็ได้กินแต่ของดีๆ ครับ บ่ได้ฉีดยา สวัสดีครับพี่น้องผู้มีบุญ ผมพ่ออวน สารจันทร์ครับ อยู่บ้านแคนใหญ่ ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ มันเป็นของที่เฮ็ดบ่ยากครับ แต่ว่าหั่นก็ยากเติบสมควรหั่นเถาะ เพราะว่ามันมาจากใจครับ ซั่นใจบ่มาเฮ็ดบ่ได้ แม่นสิมีเงินมีอุปกรณ์ครบก็ตาม เฮ็ดบ่ได้ ผมว่า
มันอยู่ที่ใจเนาะพ่อ
อยู่ที่ใจครับ มาจากใจ ใจ ใจ และใจแหละครับ
ผมถามแหน่ เมื่อยบ่ครับ เฮ็ดจั่งซี้
โอ้ เมื่อยแต่มีความสุข เมื่อยครับ แต่ว่ามีความสุข เวลาเฮาเฮ็ดอีหยังมาแล้ว เฮาได้เห็นพืชของเฮาที่ปลูกไปแล้ว นี่ดีใจ มีความสุขหลาย อันเรื่องเงินเรื่องทองนี่อย่าฟ้าวเว้าหาเถอะครับ เอาความสุขดีกว่า พ.ศ. 50 ผมเฮ็ดมาอยู่นี่ น้ำท่วมลางยางสองสามเทื่อแล้วครับ ท่วมทั้งยางล้นมาเลยครับ ของที่เฮาปลูกไว้นี่ก็ว่ายไปเบิด นาผมนี่ 11 ไร่ครับ เฮ็ดนาสิประมาณ 8 ไร่ครับ หมู่นั้นก็ผมคูณ 2.2 หม่อง แล้วก็เป็นคูแท้ทางดันน้ำก็ไปปุ้นไปหมด 70 รถ ผมก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไปสุดคูแท้ทางพุ้นมันเถาะ แล้วก็ยามนี้ก็ปลูกบักบวบไปหยังนำแหน่ บางทีก็ข่ากับตะไคร้แหละอันหนึ่งที่ผมเน้นหนัก มีข่ามีตะไคร้ที่ปลูกแล้วเทื่อเดียวอะครับ กล้วยกับไผ่ ไผ่ตง ไผ่กิมซุง เขาเอิ้นเนาะ ไผ่เศรษฐกิจมี 60 กอ ก็โอ้ ฮอดยามมันก็ดีอยู่เดะครับ ได้ขายอยู่เดะ โล 30 เพิ่น เดือนมีนาเฮาก็จัดการเลย สูบน้ำใส่ เดือนมีนาเมษามันสิขึ้นเลยครับ หน่อมัน เฮาสิขายก่อนเขา อันหมู่ใส่น้ำฝนน้ำหยังมันสิหลังเขา เฮาแพ้เขา ช่วงยามนั้นเฮาคร้านขายเหรอ หน่อไม้นี่ก็ถือว่าดีอีกอย่างหนึ่ง เลี้ยงปลานี่ผมก็แต่กี้ ซุปีผมก็เลี้ยงมาหมดซุแนวเดะปลาเข็งผมก็เคยเลี้ยงปลาดุกก็เคยเลี้ยง จระเม็ดก็เคยเลี้ยง ปลา ทับทิมปลา ยี่สบปลาพวกกรมประมงเพิ่นเอามาให้ก็เพิ่นก็เอามาให้ซุปีครับ
อยู่นี่มีจักบ่อครับพ่อ
มีสองบ่อครับบ่อที่เลี้ยงปลา
ครับ
แต่ว่าธรรมชาติอีกสองบ่อบ่อธรรมชาติก็เอาปลาเลี้ยงคือกันนี่ ฮอดหน้าฝนตก มีน้ำมาผมก็ตึกเอาอยู่นี่แล้วไปปล่อย มันดอก
ธรรมชาติคือเลี้ยงแบบว่าบ่ให้อาหารบ่ให้หยัง
แม่นครับ
แม่นบ่ครับ
ปล่อยเอาไปปล่อยลงสาถือว่ามีน้ำก็ปล่อยไว้แต่ว่ายามเฮาสะขาย
ให้เขาหาอยู่หากินเอาเอง
ก็ ครับก็ยามขายเฮาก็สิมีปลาเลี้ยงนำอยู่เดะขายให้เขาเจ้าปีละ2หน่วยนี่ก็สิตก ปีขายปีละหน่วยไหมครับ
ปลาเลี้ยงนี่สาหน่วยแรกนี่กว้างยาวเลิกส่ำใดครับพ่อ
หน่วยนี่ผมมันอยู่ประมาณจัก กว้างประมาณ12เมตรนี่แหละ
กว้าง12เมตร
แม่ยาวประมาณก็สิแม่นว่างนี่12คือกันหน่วยนี้หน่วยแรก
12 12คูณ12เลิกเท่าใดก่อนครับ
ครับ เลิกบ่เลิกครับตัวนี้ประมาณ2เมตรพอไปเลี้ยงปลาตัวนี้ประมาณ2เมตรนี่แหละ
มีปลาหยังแหน่ครับในนี่ปล่อยปลาลงจักตัวครับ
อยู่นี่ผมเอาปลากรมประมงเพิ่นมาให้ปีนี้ผมบ่ได้ซื้อลงเลย
ครับ
เพิ่นเอามาให้ เพิ่นมาสนับสนุน ประมาณ 4,000 ตัวนะครับบ่อนี่
บัดบ่อที่สองเนี่ยพ่อ
บ่อนั่นเลิกครับเลิกบอกบ่แม่น5 เมตรพุ่น
ปลา
ผมขุดใส่น้ำ ตลอดแล้ง
บัดนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
บ่อนั่นกว้างนี่ครับบ่อนั่นประมาณ บ่นี่16 เมตรกว้าง ยาวกว่านี้ ประมาณ20เดี๋ยวนี้มันพังไปก็สิเป็น25พุ่นเด้กว้างยาว กว้างนะครับ
แต่ว่าทางเลิกนี่5 เมตร
ทางเลือกประมาณ5 เมตร6 เมตรนี่แหละ เพราะว่าผมมันหล่นไมโครจกลงในหันเลย
บ่อนี่ ปล่อยปลาหยังครับพ่อ
บ่อนี่บ่อยหมดซุแนวปลา ผมซื้อมาแนวละ100ไหมครับก็เพราะสิฮู้จักว่ามันหมดซุแนวปลา ไปเอา <laughs> มีปลา11มี11เนาะ11สายพันธุ์ถามเพิ่นเอาแนวละ100มาทีแรก
ยกตัวอย่างเช่นมีหยังนี่ครับ
ปลาจระเม็ดปลาทับเทียนปลานวลจันทร์ปลากะโฮ โอ้ยปลาอย่างแน่เนาะเพิ่นมา11แนวเนาะ
11แนวเอาหมดเลย
11 สายพันธุ์เอาเหมือนแนวละ100วะมันลงที่แรกเดี๋ยวนี้ โอ้ยตัวละ2 กิโลก็มีครับ มี3 โลพุ่นบ่เพราะว่าบ่สูบ 2-3 ปีหรอก
บัดนี้ได้ตึกขายจักเทื่อบ่ครับ
บ่อนั้นบ่ได้ซื้อขายเสียซื้อกิน ย่ำพี่น้องมายาม นั่นล่ะบ่อนั้นบ่ขาย
บ่ขายเอาไว้ถ้ากิน
เป็น ไว้ถ้าเป็นพระแรงพระง่าย พี่น้องมาบ่ได้ตกใจนะ อันคันว่าโทรมาบอกว่าอยากกินปลาสิเฮาก็ไป ตึกไว้ นี่ก็สิพาง่ายเห็นบ่เพิ่นมาตอนเที่ยงก็ว่าพาแรงพาง่ายพาเที่ยง หาเอาข้าวเดียว
อ๋อหมายความว่ามี
แม่นมาฮอดแล้วยังตึกก็ได้กิน
จังผมต้นทุ่งกุลามานี่พ่อก็สามารถตึกให้ได้กินได้
ได้กินได้อันครับ
พี่น้องอยู่ทางไหนมาหากินได้
มาบ่ได้ขึ้นยาก
สรุปมี2บ่อแล้วก็บ่อธรรมชาติอีก2
ธรรมชาติอีก2บ่อเอาบัดนี้ มาเบิ่งปลาครับบัดนี้เบิ่งปลาแล้วที่ให้ท่านกำนันเพิ่นว่านให้เพราะว่าผมแห้งบ่หลายผมยันบ่ถึงสา <laughs> แห้งบ่หลายไหมครับวันนี้ก็เลยสิว่านปลาให้เบิ่งครับ ปลาก็บ่ได้ฮ้อนหญ้าออกดอกขึ้นสิถึกพ่อ3ตัวบ่บุ ถึกเท่าใดก็ โอ้ย ปลากรมประมงเพิ่นมาให้สิครับบ่ได้ซื้อเด้อครับนี่เด้อ เพิ่นมาให้โอ้ยผักบุ้งดึงขึ้นบ่แพงหรอกที่เนาะ นี่แหละครับปลาก็ได้ บ่อึดบ่อยาก คันพี่น้องมายามแห่งดีโอ้ย <laughs> บ่ก็มา นี่แหละครับปลา เอาอันกะละมังมาปลดปลานะยาย เฮาสิปลดแล้วว่ามื้อนี้ <laughs> เป็นไงครับพี่น้องโอ้ ปลาดุกใหญ่ <laughs> ปลาดุกใหญ่มันหลักมาแต่ไสเนาะเดี๋ยวเนาะ โอ้ นี่แหละครับปลา นี่แหละครับปลาก็ได้ งัวมี3แม่ควายมีแม่หนึ่งบัดนี้งัว3แม่นั่นได้ลูก2โตก็ขายไปแล้วปีกายนี่ขาย 80,000 ปีเดียว ฮอดขวบขายเลย3โตผมขาย 80,000 ปีกายควายตัวหนึ่งงัว2ขวบหนึ่งขาย 80,000 พ่อเลี้ยงนี้ดิ <laughs> ดีกว่าเห็นหน้าดิครับ
เว้าเรื่องเฮ็ดนาบัดนี้ สิถามพ่อเด้
ครับครับ
พ่อเฮ็ดนาทั้งหมดจักไร่กว่าครับ
11 ไร่นี่ผมสิมีเฮ็ดข้าวอยู่ประมาณ8 ไร่หมู่นั้นผมคูนปลูก เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง
พ่อปลูกข้าวอีหยังเนี่ยครับ
ข้าวหอมมะลิไอ้เครื่องนึงแล้วก็ข้าวเหนียวกข6นี่แหละเครื่องนึง
เป็นจังไดครับปีนี้หมานบ่ครับ ราคาข้าวขายได้ดีบ่ครับ
โอ้เป็นจังผมถามเขาไปผมบ่อยากเว้าแล้ว <laughs> เขาว่า8 บาทแต่ว่าไปขายบ่มีผู้ใดคนมีแต่7 บาทกว่า
ครับ
กับ7 บาท60 70นี่บ่ทอผมขายแต่ไข่ซ้ำ
คือว่าจังซั่นล่ะครับพ่อ
<laughs> พวกขายได้หลายกว่าขายเขา ปีนึง
เว้าอยู่นี่พ่อปลูกตะไคร้หลายปานใดครับ
ห้วยบ่มันสิเป็นตันมันสิ
ตะไคร้
เดี๋ยวนี้ครับมันเจ็บเดี๋ยวนี้เลยเป็นตัน
ได้เป็นตัน
ครับตะไคร้
พื้นที่ปลูกตะไคร้หลายบ่ครับ
บ่หลาย
จักไร่ครับ
บ่ได้เป็นไรปลูกไว้น้ำตัวจีบตัวเดียวมีแต่กอทออย่างนี้ครับกับข่านี่บ่ธรรมดาครับ
ค่า
ผมเก็บตรงนี้เดี๋ยวนี้ข่านี่13หัว20 บาท
ปาด
<laughs> ส่งนี่ครับนี่
ส่งเขา
บ่ได้ คันเอาไปขายเขาไปขายเองเขาขายหัวละ2 บาทกลัวพอดี <laughs>
บัดนี้ตะไคร้เด้พ่อตะไคร้ขายจั่งใดครับ
ตะไคร้ขายโล10 บาท
โล10 บาท
แมนแต่ว่าก่อนหนึ่งมันได้5 โล 10 โลมัน
โอ
ถ้าไป้เบิ่งเดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่ง ตะไคร้
บัดนี้เห็นโดมตัวนั้นพ่อเฮ็ดอีหยังครับ
โดมตอนนั้นปลูกบักทั่วครับ งวดแรกผมปลูกบักทั่วผ่านไปแล้ว ได้เงิน บักทั่วโลแล้วได้5,400 45 มื้อเป็นหน่วย45 มื้อก็เก็บมาเดือนกว่านี่แหละครับได้มื้อละ300ไปถึง700นี่แหละช่วงเก็บ การเก็บมื้อนี้ก็ได้700นี่ มื้อรุ่นมันก็ได้200อันนี้ไปมื้อรุ่นบามื้อนึงไปเก็บอีกมันจะได้700 600จังซี่ บักตัว
ได้เรื่อยๆ
ได้ซุ้มได้เรื่อยๆครับเป็นเดือน
แบบสบายใจ
บ่อยบ่มันบอก <laughs>
<laughs>
โดมนี่เพิ่น ทางไอ้สปก.เนาะ เพิ่นเอามาให้
เรือนเพาะชำ
ครับอันนึงเพิ่นสิเอิ้นเรียนเพาะชำ
ประโยชน์ที่ได้จากโล่งโดมหรือว่าเรือนเพาะชำนี่คือจั่งไดครับพ่อ
ห้วยคันแม่นจังผมปลูกบักทั่วว่างหนึ่งเนาะ ช่วงนั้นคนกับบ้านเฮานี่เพิ่นบอกว่ายังไงว่าเขาเจ้าขายหญ้ายาขายหญ้าไหม
ครับ
ยาขายหญ้าน้ำปลาเขานี่ หมดบ้านเนาะ มันก็ หามันบ่ได้เด้มันบ่คือกันเนาะ
ครับ
ก็เจ้าก็เสียอยู่นั่นมันอายมันเข้ามาผมฉีดอยู่ทางนอกบ่ได้กินเลยบักทั่วปลูกอยู่ทางนอกบ่ได้กินจักหน่วยเลย มันสิกังเขาเลย คือกับติดโรคนี่คันแม่นคนสมัยเขาขี่ตูดไหม กังเขาเลยอยู่เลยบ่ไปบ่มา ของผมมันได้ขายอยู่
มันก็เฮ็ดให้พวกแมลงพวกหยังเข้ามาบ่ได้
เป็นซั่น แม่นครับทึ่งเชื้อโรคอีหยังให้เขาไปบ่ได้เห็นบ่ล่ะมันก็เลยเป็นได้ยินมัน ผมเทียบเบิ่งเป็นซั่น
ตอนนี้นี่เห็นพ่อไถปลูกไม้นี่คือพ่อเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ
ครับวันนี้ผมรู้ลงแล้วผมขาเชียแล้วเอาปูนเขามันยังได้เลยตากแดดหลายๆอาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์แล้ว
โครงการต่อไปนี่คือสิปลูกอิหยังอีกครับ
แม่บ้านผมว่าสิปลูกบักทั่วกับบักแตงนะเพราะว่าปลูกแนวกินไหมความจริงอีหลีผมก็ว่าสิปลูกเมลอน แต่แม่บ้านบ่พร้อมนำเมลอนบ้านเฮามันบ่เคยกิน
พ่อสิปลูกเมลอน
ผมอยากปลูกเมลอนลองเบิ่ง
กับปลูกคนละครึ่งติครับ
ก็เลยสิบ่ปลูกดอกผมก็สิงวดรุ่นผมสิลองเบิ่งจักอยู่ <laughs> แต่ว่าสิลองงวดนี้ยังจักแถวอยู่
สรุปเราก็คือพ่อย่อมเป็นผู้แพ้
แม่นครับ
ให้ปลูกบักถั่วกับบักแตงสาแม่นบ่ครับ
ครับ คันแพ้ดีดิหัวหน้า
ครับ
คันแพ้ดีกว่าชนะดิ <laughs> กันชนะแล้วมันสิแพ้เขาบรรลุนอายเขาเด้
แม่นครับ
แพ้ไว้ดีที่สุดบ่ได้ชนะผู้ใด
ผมสิถามถึงรายได้ได้บ่ท่านนี่
รายได้
คนเฮาเฮ็ดงานมันก็ต้องมีรายได้
แม่นครับ
พ่อมาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง
แม่นแล้ว
พ่อก็ต้องมีรายได้
แม่นครับ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาแน่ว่าพื้นที่11ไร่เนี่ยเฮ็ดนา8แล้วก็ถมที่นี่ 3พ่อมีรายได้จังไดนะครับบอกพี่น้องเฮาแหน่ครับ
แม่น รายได้ที่ไปเทียบใส่กับข้าวโอ้ยมันไกลกันคนละโลกเลย <laughs> คันแม่นบอกง่ายๆเนาะคันเป็นผมว่าบ่เห็นนามาก่อนติ ผมสิบอกว่าเซาเฮ็ดนาซะ แต่ว่านี่มันเฮ็ดมาแต่มื้อเกิดเนาะบ่บอก
เฮ็ดนา8ไร่กับเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง3ไร่นี่เทียบกันบ่ได้แม่นบ่ครับ
เทียบกันบ่ได้มันคนละอย่างเลย อันนี้มีแต่รูปทื่นเฮ็ดนาเฮ็ดแค่บ่จำเป็นหลายปานนี้ดอกแม่นผมเฮ็ดแต่นำอ้อมคูสาผมนี่ผมก็ดีกว่าเฮ็ดนาอีหลีแม่นบ่
รายได้พ่อบอกเป็นตัวเลขได้บ่
ได้ครับ ตัวเฉลี่ยเนาะ
อยู่ ถัวเฉลี่ย
ตัวเฉลี่ยนี่สิตกมื้อละ200 300นี่ล่ะเพราะว่าผมบ่อยากให้มันได้หลายปานใดเดะเพราะว่าผมต้องการความสุขบ่ต้องการเงินไม่ได้
เงินมันซื้อความสุขบ่ได้แม่นบ่พ่อ
บ่ความมีความสุขที่ดีที่สุดในประเทศไทยแหละ
เฮาสบายใจ
แม่นกินก็ได้กินแต่ของดีๆครับบ่ได้ฉีดยา
ครับ เฮาปลูกของเฮาเฮารักษาของเฮา
แม่น แม่นบ่เคยซื้อของผักอิหยังบ่เคยซื้อกินเสียมีแต่ขาย <laughs> ให้เฮ็ดอันนี้แค่สองงานผมสิแข่งเฮ็ดนาหมดปีครับ <laughs> บ่ฮอดไร่จ้อยแค่สองงานล่ะคันแม่นเฮ็ดแข่งกันนี่เอามึงเฮ็ดนานี่ล่ะเอาปีหนึ่งแล้วผมสิแข่งเลย
สิเอา2งานแข่ง8ไร่
แข่งเลยครับแข่งเลยบ่ยัน
แข่งรายได้แข่งความสุขแข่งหยังกันแม่นบ่ครับ
แม่นแข่งหมดทุกแนว
แข่งหมดแล้ว
แต่ว่าบ่บอกบ่เว้าสิว่าเซาเฮ็ดนาก็บ่บอกเพราะว่าผมเฮ็ดนาแต่มื้อเกิด <laughs> มันสิบาป <laughs> คันมันบ่ย้านบาปบอกเลยว่าอย่าเฮ็ดต่อหน้า
บัดนี้คันพี่น้องของเฮาอยู่ทางไกลหรือว่าทางใกล้อยากมาแลกเปลี่ยนอยากได้ความรู้อยากมาปรึกษาพ่อยินดีบ่ครับ
ดีที่สุดเลยครับ
ว่า
แห้งดีมาพี่น้องมายามแห้งดีเพราะว่าบ่อึดอาหารกินคันอยู่ผู้เดียวนี่อันเดียวกันขี้คร้านเฮ็ดก็จ้ำปลาแดก <laughs> ปลาแดกบอง
แต่ว่าคันพี่น้องมาสิได้ตึกปลากินอยู่
โอ้ยบ่อึดแนวกินอยากกินปลาอยากกินกบอยากกินไก่มื้อวานก็ต้มไก่แม่ไข่ตัวหนึ่งแซ่บคือหยังนี่ <laughs> หันอยู่ผู้เดียวบ่กล้าต้มกินบ่เบิดแม่นอีหลีครับอยากกินไก่ก็ได้อยากกินผมมีไก่ไข่ก็มีเด้เลี้ยงไก่ไข่ก็เลี้ยง ไก่ธรรมดาปล่อยนำไฮ่นานี่ก็มีก็เลี้ยง มีกิน
บัดนี้คันผมสิขอเบอร์โทรให้พี่น้องพ่อยินดีบ่ครับ
บ่เป็นหยังครับแต่ว่าอย่าโทรมายามมื้อคืน
เป็นหยังครับ
โอ้ผมนอนแต่เว็นนี่
นอนแต่เว็น
ประมาณ 2 ทุ่มผมนอนแล้วดิ
แต่ว่ากลางคืนห้ามโทร
ของแต่ 2 ทุ่มไปห้ามโทรเพราะมันโทรก็บ่รับเพราะว่ามันนอน
ห้าม
<laughs> นอนหลับ
ครับ
<laughs> แต่ว่าตี 3ผมลุกดิบัดนี้แต่ตี 3ตี 4ตี 5โทรได้เบิดเบอร์โทรก็ 080-194-3327
ห้ามโทรเวลา
บ่ให้โทรแต่ 2 ทุ่ม ไปหาตี
แต่ว่าตี
3
4ตี 3ตี 4โทรได้เลย
โทรได้ตลอดเบ้าได้ตลอด จนว่าฮ้อนหัวบับ <laughs>
พ่อครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ